สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็
ลืมเอาอันนี้เตี้ยขาวให้
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาตลาดนัดพี่น้อง ฟ้าฝนกับมืดพี่น้องว่าสิตกแล้วล่ะ เขาข่าวว่าฝนสิตกอยู่ ก็มาเบิ่งสำรวจราคางัวพี่น้องอยู่ตลาดน้อยๆพี่น้องบ้านนาเหมือง บ้านนาเหมืองพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนมือ แต่ก่อนเพิ่นเปิดวัน วันอันเสาร์พี่น้อง มันส้นกันหลายหม่องเพิ่นเลยเลื่อนมาเปิดวันศุกร์พี่น้อง
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้ออันผู้ใดเคยมาวันเสาร์อย่ามาเด้บ่มีเด้ ต้องมาวันศุกร์พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นย้ายมือแล้วมันส้นกันโพดเพิ่นเลยเปลี่ยนมือมา เป็นนัดแรกเด้อพี่น้องเด้อนัดแรกมื้อนี้ นัดแรกของวันอัน วันศุกร์เป็นตลาดน้อยๆพี่น้อง งัวควายก็บ่ค่อยหลายดอกเพราะว่าเขาเจ้าไปตลาดใหญ่เบิด ครับมันตลาดเปิดใหม่พี่น้องเปิดใหม่ บ่หลายปานใด จังมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อราคามัน บักเถิกไผล่ะนี่
เทิกพิดอาจก็เจ้าซื้อแล้ว
โอ้เขาเจ้าซื้อขายกันล่ะ
ซื้อแล้ว
หลายไปได้ราคาซื้อกันนี่
สามหมื่น
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพี่น้องในราคาซื้อขายซื้อจริงขายจริงพี่น้อง อันผู้ใดมีอยู่เฮียนก็มาเทียบเด้อพี่น้องเด้อราคานี่เพิ่นซื้อกันนี่ บางทีเฮาอ่อนมีงัวบ่รู้จักราคาขายก็ต้องเทียบตลาดนัดพี่น้อง ครับผู้ใดอยากซื้อควายซื้องัวมา เบิ่งในคลิปก่อนพี่น้อง มาเบิ่งเทียบราคาก่อนซ้ำนี่เพิ่นซื้อซ้ำใดจังมาเลาะหามาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตามตลาดนัดนี่แหละ ทางไผล่ะนี่ มีเจ้าของบ่นอนนี่เนาะ
ไอ้ วัน
บ่โอ้ของตุกขวนเนาะ ตุกขวนพี่น้อง ห้าสิบเจ็ดบ่นี่ แม่ดำนี่ ห้าสิบเจ็ดพี่น้อง มันโอ้แม่ง้อแม่ลูกติ โอ้เป็นแม่ลูกเนาะ ง้อหัวหลุนพี่น้อง เขาเจ้าบ่ตัวนี้
ครับ
หลายได้แล้วนี่
เขาหกห้าร้อยครับ
เศร้าหก มันมีลูกบ่ฮะ
ท้องเป่าครับแยกลูกออกแล้ว
ท้อง ท้องเป่าเป็นงัวแยกลูก
ครับ
เศร้าหกห้าร้อย
ครับ
ยังต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อันมูลแดงๆนี่ก็แม่น
ของอันของนายห้อยฤทธิ์เพิ่นตัวตน
บ่บ่แม่นเนาะ บัดนี้เฮาได้ห้อยหยังล่ะ
นายห้อยเหมาครับ
น้องห้อยเมาเด้อพี่น้องเด้อเศร้าหกห้าร้อยไปติ
ครับ
ยังต่อรองได้บอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้า มันมักก็จังโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ
หายายอ้อยพี่ เดี๋ยวยายอ้อยสิเอาหนาให้เบิ่งมันจังจื้อกัน
อ่า จื้อยายอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนายห้อยอ้อยเนาะ
นายห้อยอ้อยวาลีเด้อค่ะเด้อ
วาลิตวาลิตอะไรไม่ได้อะไรแม่นี่นะ
แม่นี่เศร้าสามห้าร้อย
สักสามหาร้อย
ตัวนั้นเศร้าหกนั่น
มันมีลูกบ่แม่นี่
แม่นั่นสมแล้วค่ะ
สมติดแล้วเนาะ สมโตบ่
สมโต
สมโตเนาะเศร้าหกห้าร้อย
สมโตบ่สุ
เอาไอ้นี่ก็สมมาเถอะบ่
สมแล้ว
นี่น้อยนี่
แม่นั่งค่ะ แม่นั่ง
เอาคือสมไว้เถอะ
เป็นงัวไทยได้งัวไทยมันได้สมไว้
เป็นงัวไทยบ่ ราคาอยู่เศร้าหก
เศร้าหกกับเศร้าสาม
เศร้าสามยังต่อได้เนาะ
ต่อได้อีกค่ะต่อได้
อันบอกเบอร์โทรคนนะ
เบอร์โทรเบอร์เก้าเด้อค่ะศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง
ฟาวโทรเด้อค่ะเด้อเพราะว่างัวคอกนี่นั่นถือกถือก
อ่า เถือกเนาะเถือกเถือกพี่น้องโทรมาพี่น้อง
ขายซูมือค่ะขายซูมือนี่ก็เพิ่งเอาออกมา
อืม อืม
เพิ่งเอาออกมาราคา ปานราคาหนาคอกเลยบ่แม่นราคาตลาดเลยนี่ราคาหนาคอก
ราคาหน้าคอกเนาะ มันตลาดมันบ่ อันผู้ใดสนใจโทรมาเนาะโทร
ค่ะโทรมาไวๆโทรมาไวๆ
โทรมาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกแม่หนึ่งพี่น้อง
แม่ทำไมอยู่อันนี้อันนี้คือบ่
เอา ของเจ้าบ่นี่แม่นบ่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ
เรียกลุงตอบมือไว้เฮียน
แม่ดำเขาไปแล้วแม่ดำ
แม่ดำของทุ่งกงผม
บ่โอ้ตัวโกงเนาะ
ของทุ่งกงเอาซ้ำว่าอะไรทุ่งกง
หลายไปแล้วนี่
เงินก็มีได้นะมีได้จันนะมีได้เงินจันนะ
เก้าพันบ่
เอารอดเก้าพัน
เอาหลายไปเลยนี่ โอ้เศร้าเก่าเนาะเพิ่นยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง เพิ่นยังต่อรองอยู่
เอาแปดพันนั่นละแปดพัน แปดพันเอาอยู่
มีเล่พี่น้องสายเล่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเถิกเล่พี่น้อง สายเล่ตัวผู้ ทั้งไผนี่ทั้งเจ้าบ่ โอ้เล่พี่น้องเล่ งัวเถิกเถิกเล่
สามหมื่นหมื่นเอ็ด
สาม สามหมื่น สามหมื่นกับพันหนึ่งพี่น้อง ยังต่อได้เยอะเนาะ
ครับผม
ยังต่อได้พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเถิกเล่พี่น้องเอาไปขุนสายขุนเนาะ สายเนื้อ เฮาในห้อยยังล่ะซื้อเฮา
น้อยเสียง
น้องห้อยเสียง อยู่ไสเนาะ
อยู่ดอนเขือง
ดอนเขืองพี่น้องดอนเขือง ถ้าสนใจว่าเถิกแล้วก็โทรหามันเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเด้อ
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าห้า
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดในห้อยเสียง
ครับผม
ดอนเขือง
ครับผม
ครับ จังโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสนใจเด้อ
อย่าให้อย่าให้รอดจะรู้จะหลายน้ำสายเลย
เอาไปได้ไหมแดงๆนี่
ของในห้อยทั้ง
ดอนมวยติ ของดอนมวยพี่น้อง เป็นงัวแม่ดินี่ สีแดง ห้องห้องไผแล้วนี่ห้องเจ้าบ่ ไล่ไปได้เขาเจ้าห้องไว้ ห้องไผนอนนี่เนาะ ห้องเจ้าบ่ บ่แม่นเนาะ ไผห้องเจ้า
เนื้อเนื้อมีบ่
เนื้อดีอยู่เป็นตลาดแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ยอยากได้น้ำไม่หลุด
หลายปานใดเลยแม่นี่
เก้าเจ็ด ห้าร้อย
โอ้เศร้าเจ็ดห้าร้อย มีคนเอาเราไปล่ะ ยังไม่เอาเนาะ มันเป็นมันเป็นนั่น งัวสมเราไปฮะ
งัวไทยยังบ่ได้งัวขาว
งัวสาวเนาะยังผสมเนาะ เศร้าเจ็ดห้าร้อยยังต่อได้เลยเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่ขายบ่ฮะ
ไปเบิ่งในลูก
โอ้เพิ่นไปเบิ่ง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องซื้อก็บ่ได้ซื้อดอกเจ้าของมันบ่อยู่ เป็นงัวแม่สาวน้อยๆพี่น้อง อาซุ่มนี่เป็นงัวนาคแม่นบ่น้อยเนาะ คืองัวนาคไหม
ขาวลำพูน
นี่บ่ลำพูนบ่แบบนี้ โอ้นี่เด้อพี่น้องเพิ่นว่างัวลำพูนมันลำพูนแท้บ่นี่
ก็บ่เทปานใดห่างยังบ่ขาว
โอ้ยังบ่แท้หันลำพูนแท้นี่หางขาวบ่
ขาวครับ หางขาว
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นว่าลำพูนพี่น้องแต่ว่าหันบ่แท้ นึกว่างัวนาคบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้เป็นเป็นงัวลำพูน
ลำพูน
เห็นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่เคยเห็นงัวลำพูนเบิ่งพี่น้องนี่ ลำพูนมันต้องหางขาวบ่
มัน มันต้องขาวเบิด
เอาซะที่คุณรู้จัก เคยไปอยู่ลำพูนบ่
หมอมันก็ออกที่ของนี่
โอ้มันต้องออกหางขาวเบิดมันบ่ อืม อันนี้ก็ลำพูนบ่นี่ก็ได้ นี่ลำพูนบ่แม่นี่ นี่ก็ลำพูนด้วยกัน มันมีลูกบ่นี่ ฮะ มันเป็นงัวเนื้อหรืองัวเลี้ยง
ครับผม
งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อนี่
งัวเนื้อครับ
โอ้เป็นเป็นเนื้อเนาะ
ครับ
หลายปานใดแล้วนี่
คู่นี้อยากได้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
ยังต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
แต่ให้เป็นงัวเนื้อเลี้ยงบ่ได้เนาะ
กะอันนี้กะต้องเอาไปชมเอาครับ
ต้องไปสมโอไปสมเอาเนาะ แต่ว่าส่วงมันยังทันมียังมีลูกเนาะ
ยังยัง
ยังไปสมเอา จะได้เจ็ดสิบบ่ติ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดเจ็ดหมื่นห้า แล้วพี่น้องแล้วยังต่อรองได้บ่
ครับ
อืมถ้าทิศถามอันเบอร์โทรมันมันอยู่บ้านไหน
มีมีครับ
บอก บอกเพิ่นนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
หกสี่หกแปดครับ
หกสี่หกแปดนายห้อยหยังฮะ
ครับ ห้อยห้อยห้อยปอครับ
ห้อยปออยู่ไสเนาะเฮาอยู่นี่
อยู่อำเภอวานอนครับ
อยู่ว่านอนเนาะอยู่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นมีงัวคู่นี่ล่ะพี่น้องห้องไว้เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าบ่
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้พี่น้อง จังโทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหันหันมัก
มีแต่ผู้ให้เพียงๆครับ มันขายบ่ได้
มาพี่น้องมาเบิ่งควายงามบ่นี่ ควายงามพี่น้องควายงาม พี่น้องควายงามเด้อนี่ ควายไผล่ะเนาะควายไผน้อยเนาะ
กล้วยพอลืมครับ
พอลืมบอกทั้งใดเจ้าของเพิ่นดี
พอเริ่มพอเริ่มมาโฆษณาขายกล้วยน้ำมัน
มาแม่มาเบิ่งเบิ่งควายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งควายแน่นี่ มา
ของคนนะครับ
โอ้ควาย
เก้าหมื่น
ควายป่าลืมหมดติ
ครับผม
เป็นควายไทยเลยเนาะ
กล้วยไทย
ควายไทย
สายอุทัยธานี
สายอุทัยบ่นี่
ครับผม
โอ้อันมันมีลูกจักตัวแล้วนี่
มีลูกสามตัวแล้วครับ
ลูกสามแล้วในในท้องมันมีลูกบ่นี่
มีครับหกเดือนแล้ว
หกเดือนละ
ครับผม
เขาสมยังไว้เนาะ
สมเบิ่มจูเนียร์
เบิ่มจูเนียร์เนาะเบิ่มจูเนียร์พี่น้อง
ครับผม
มันผ่านได้จักเดือนแล้วหกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้วพี่น้อง เฮาห้องไว้หลายเลยราคามันบัดเก้า
เก้าหมื่นครับเก้าหมื่น
เก้า เก้าหมื่นยังต่อได้
ครับผม
ต่อได้เฮาในห้อยยังซื้อเฮาบัดนี้
ในห้อยลืมมาเนี่ย
น้าห้อยลืม
ครับผม
อยู่ไสเนาะ
อยู่หนองรักสร้างครับ
อยู่หนองรักสร้าง มีเบอร์โทรบ่เนาะให้เบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
โอ้บ่จื้อเด้อครับบ่จื้อบ่จื้อ
โอ้บ่มีเบอร์ติ
บ่มีเบอร์ครับ
หลังจากเพิ่นมาเบิ่งคลิปแล้วจักได้โทรหาไผบัด
เออเดี๋ยวโทรหาโกตีรถ
มาโกตี
ครับผม
โอ้โกตีมีเบอร์บ่บัดนี้
มีอยู่ครับทั้งพุ่นเราคนลำดับ
โอ้ ต้องหาโกตีเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเบอร์เพิ่นว่าเบอร์อยู่นำโกตีเพิ่นว่า เป็นควายพี่น้องควายลูกสามแล้วล่ะสี่ในท้องเพิ่นว่า ท้องอ่างดีอยู่พี่น้อง ท้องอ่างดีอยู่ หางก็ดีอยู่พี่น้องหางหางหางดีอยู่
บ่เก้าพันนะว่าบ่ขายนะ
หางดีอยู่หางดีอยู่ แม่นี่เด้ป่ะนี่
เก้าเอาโลดเอาลุดสองพันนะ
ของ ของไผแม่นี่ ของเจ้าบ่
เสียโลด
โอ้ของเสียโรดเนาะ
เสียรถผมเสียรถสองตัวน่ะ
โอ้อันนี้สองตัวนี่เสียโรดเนาะ
เก้าพันเด้อ บ่เขาบ่ขายนะวะ
เป็นควาย
บ่ขายคันรุดหันบ่ขายกันนะวะ ทั่วไปกรุงเลยบัดนี้ เออ หัวเฮาเนาะ ไว้ได้สักเอาบ่ เก้า
เป็นควายมันหันจอยพี่น้องตัวนี้ ควายบ้านๆพี่น้องบ้านๆ คนซื้อบ่หลายพี่น้องมื้อนี้มีแต่พ่อค้าซื้อกันบ่สาธิต
แม่น
เปลี่ยนกันแลกกันเนาะ
อืม
มันเป็นตลาดน้อยๆพี่น้องมันบ่แม่นตลาดใหญ่คนบ่หลายพี่น้องตลาดเปิดใหม่
ยัง ตลาดน้อยเนาะ
แต่เก่าเพิ่นเปิดวันเสาร์บัดนี้เพิ่นย้ายมื้อพี่น้องคน
คนใหญ่มือมาวันศุกร์
คนหมู่ คนหมู่บ่ฮู้จักคนละบ่ฮู้จักเนาะ
แม่น
ย้ายใหม่แม่นบ่ คือมีแต่พ่อค้าเลยมื้อนี้เนาะ ง่วงก็มาล้อมยำยำพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ